สวัสดีค่ะจากยายสนชีวิตในฟินแลนด์ค่ะพี่น้องค่ะมาอีกแล้วค่ะอีกสักหนึ่งคลิปนะคะพี่น้องค่ะวันนี้ยายสนก็จะพามาดูบรรยากาศรอบๆบ้านอีกนะคะพี่น้องค่ะว่าวันนี้เรามีกิจกรรมอะไรที่จะทำกันเนาะค่ะ วันนี้เราก็มาเล่นหิมะกับเพื่อนบ้านค่ะ วันนี้อุณหภูมิก็ลบเก้าค่ะพี่น้องค่ะเดี๋ยวพรุ่งนี้มันจะลบยี่สิบห้าถึงสามสิบนะคะพี่น้องค่ะเราก็ต้องรีบออกมาเล่นมาสูดเอาอากาศดีๆกันเนาะค่ะเนาะเอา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 มาเลี้ยน้องเฮลเมียลงมาแล้ว เก่งมากค่ะเก่งมากเก่ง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 มากคือว่าตุเตอ เห็นไหมคะเราก็มาเล่นมีกิจกรรมอะไรให้เล่นกันค่ะพี่น้องค่ะเพราะว่าเดี๋ยวมันก็หนาวจัดแล้วก็ออกมายากค่ะพี่น้องค่ะก็เลยพากันออกมาสูดเอาอากาศบริสุทธิ์บริสุทธิ์เนาะค่ะพี่น้องค่ะเราก็มีกิจกรรมอะไรเล่นกันแต่ละวันเนาะตามหมู่บ้านกันเนาะค่ะพี่น้องค่ะเราก็อยู่กันอย่างกันนี่แหละ ค่ะอยู่กันแบบอบอุ่นค่ะเพื่อนเพื่อนพี่ๆน้องๆเพื่อนบ้านก็ออกมาเล่นกันอ้าวน้องเฮลเบตไปชวนยายสนไปเล่นด้วยค่ะ มาชวนยายสนไปเล่นด้วยซะแล้ว นะชวนละชวนละชวนชวนละ ชวนให้ไปเล่นด้วย วันนี้เราก็มาเล่นสไลเดอร์กันเนาะค่ะเพราะว่าช่วงนี้ยัง ยังเล่นสเก็ตไม่ได้ค่ะแต่สกีเล่นได้ค่ะสกีจะเล่นตอนตอนช่วงนี้ค่ะถ้าว่าหิมะ หิมะละลายแล้วเป็นน้ำแล้วสกีก็จะเล่นไม่ได้ค่ะพี่น้องค่ะมันก็จะเป็นน้ำแข็งมันก็อันนั้นก็เล่นไม่ได้แล้วแต่ถ้าตอนนี้จะเล่นสกีได้สเก็ตจะยังเล่นไม่ได้ค่ะเพราะว่าสเก็ตจะต้องจะต้องให้แบบหิมะมันใสเป็นน้ำแข็งถึงจะเล่นได้ค่ะมันก็เล่นได้เปลี่ยนกันเล่นเนาะค่ะเนาะตอนนี้ก็ เล่นสกีไปก่อนค่ะสเก็ตก็เล่นทีหลังค่ะเพราะว่าหน้าพื้นหิมะมันยังถมอยู่ละขุกละขักอยู่มันยังไม่ลื่นไม่ไหลเนาะค่ะเดี๋ยวพี่ๆน้องๆก็มาชมไปด้วยกันค่ะมาเล่นไปด้วยกันสนุกไปด้วยกันเลยค่ะเชิญชมค่ะมาสนุกไปด้วยกันนะคะมาชมบรรยากาศกับยายสนด้วยนะคะ
Joo, anna yksin. มาแล้วมาแล้วมาแล้ว โอ้ยไปเลยไปเลย โอ้ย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 ต่ำ สนุกมากค่ะมาค่ะมาเล่น มาเล่นสไลเดอร์กับ
Joo, sinä voi. Molempia, joo. Sinä ja minä kilpailu. Jaha.
Tässä.
Jaha.
Ui, ui.
Oi, anna päästä. Voi laita päälle. Laita. Minä voitan.
Mietin tulla menne kauan, minä en mene. Mietin minä en mene kaukaa. Tule Sonja kyyti.
Tekee mennä sinne.
Kun minä kaatuu, saa ottaa kuvaa, sitten on ihan mukava kuva.
No niin.
มันไม่ไปตรงนั้น Sonja ei, miksi? Mitä tekee, kun se menee tuolla? Ei mene sinne. Ei mene tuolla.
Sun pitää kokeilla tätä.
No niin.
Me auttamaan.
Mene, ei, miksi hän menee sinne? Menee minun suuhun. Auta Sonja. On, tämä aika riukas.
Oo.
Nyt palvelee. Ohoho. Mene sinä. Pieni tätä.
Helmiina, ota pois.
Mene, mene sinä.
Tässä tämä.
Äh, onko riittänyt?
Tää.
Minä. Okei, okei. Joo, mene kyyti, mene kyyti.
Helmiina,
Joo, ne, joo.
yhdessä. Meneekö se yksin? Ai sä annat äitille vauhtia? Joo.
Joo, joo.
No niin. Annaks äitille vauhtia?
Jaksa, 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 jaksa. Mene, mene, mene vaan.
Nyt saapas lasken.
Mene sinä.
No niin.
Mene, mene vielä sinä, mene vielä. Mene, menekö sinä vielä yksin? มันไปไปตรงทาง ไปแล้วไปแล้วว่าจะไปแล้วตุลาตุลาไปแล้ว อันสีฟ้ามันไหลไม่ไหลไม่ไม่เหมือนสีแดงสีแดงไหล เขาต้องเอาเทียนทา เอาเทียนทา เขาบอกว่าให้เอาเทียนทาพื้นมันมันจะได้ลื่นลื่นเพราะว่ามันนาน
Pusselee päätä.
Anna Sanjalle vauhtia.
Mikä ikä nyt on?
Ää, kaksi vuotta neljä kuukautta.
Mm. Voi ettei mene nurin. Voi että.
No niin, nyt. Nyt. Oi, oi.
Mm.
Aa,
Pääsit kyytiin.
Tule sä, tytön kanssa sinä. Ota tytöt vai ota, ota kiinni. Meneekö sinä ekana, koska sinä painavampi tyttö? Painavampi kuin tyttö. Minä menen. Joo.
Ensin.
Mene ekana. Sinä mene ekana.
No niin.
Vai
Menee alta pois.
เออ
Äiti kyyti. Ai et oo?
มาค่ะ มาเล่นหิมะด้วยกันค่ะ มาเล่นสไลเดอร์ กันค่ะ วันนี้ยายสน เป็นวันว่างของยายสนค่ะ หนาวค่ะหนาว หนาวก็ต้องออกมาเอาอากาศข้างนอกค่ะ เพราะว่านั่งอยู่ในบ้านนานๆ หลายๆชั่วโมงก็ไม่ไหวค่ะ ก็ต้องออกมาเล่นมาอ้าว มาแล้วมาแล้ว ไปแล้ว เห็นไหมเขาทำเป็นเขาเอียงตัวเขาก็ไปของเขาได้ตามทาง เห็นไหมเขาเอียงตัวอ๋อปิตาแกน เขาเอียงตัวยายสนทำไม่เป็นยายสนไม่เอียงตัวก็ขึ้นแต่กอง <laughs> เขาเอียงตัวตาม <laughs> ฮัลโหลก็เวียนละสินะ
Joo.
เยอะ ค่ะยังไงยายสนก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ยายสนได้ทำในคลิปหน้าต่อไปด้วยนะคะ พี่น้องค่ะยายสนก็จะนำคลิปใหม่ๆมาให้พี่ๆน้องๆได้รับดูรับชมนะคะ พี่น้องค่ะรอให้อุ่นกว่านี้สักหน่อยนะคะยายสนก็จะพาพี่ๆน้องๆลงไปในทะเลหรือว่าแม่น้ำนะคะพี่น้องค่ะเพราะว่าผืนน้ำ พื้นผิวของน้ำเป็นน้ำแข็งแล้วก็สามารถเจาะน้ำแข็งตกปลาได้เนาะค่ะพี่พี่น้องค่ะยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะกราบขอบพระคุณค่ะสวัสดีค่ะ